มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารับชมกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ Auto ที่ราคาดีที่สุดในร้านนะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 รุ่น EP Runner นะฮะยกสูงเป็นตัว 4 ประตูด้วยนะครับผมคันนี้ราคาเบาๆไม่ข้าม 500,000 พี่ๆท่านไหนหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับสภาพจะเป็นยังไงแล้วตัวรถจะสวยแค่ไหนนะครับตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมมาพบเจอกันในช่องนี้นะฮะเป็นช่องของรถกระบะนะครับผมก็ใครที่หารถกระบะราคาดีราคาโดนใจอยู่นะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับกับ Toyota Revo นะครับผม 2.4 EP Runner ยกสูงเกียร์ Auto 4 ประตูนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะครับคุณผู้ชมนะฮะราคา 499,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคุณผู้ชมนะคันนี้เอาไปเลยฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะฮะใครสนใจอยู่นะครับติดต่อมาเบอร์โทรผมด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ add Line ที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับรายละเอียดตัวรถนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะ 499,000 แล้วฟรีดาวน์ได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.69 เท่านั้นเองนะครับคันนี้เลขไมล์ 120,000 โลนะครับคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพสวยกริบนะฮะเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนเนี่ยตามผมมาดูได้เลยคุณผู้ชมนะฮะกระจังหน้านะครับได้เป็นสีดำ piano black แบบนี้ดีไซน์ทรงรังผึ้งนะครับผมแล้วก็ชิ้นงานสีโครเมียมสวยๆนะฮะไม่ลอกไม่ร่อนแน่นอนนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับให้เห็นความเรียวความสดเลยนะฮะกระจังด้านหน้านะครับผมไร้ริ้วรอยนะฮะรอยเฉี่ยวรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบี้ไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยไฟคู่หน้าเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้สวยๆนะฮะผมดูแลรักษาง่ายนะครับอันนี้คือโคมไฟแท้โคมไฟเดิมจากโตโยต้านะครับรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทชิดเชื้อกันนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้พร้อมคิ้วโครเมียมสวยๆนะครับสภาพสวยกริบเลขทะเบียน 3521 กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมนะครับ ได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะเนี่ยรอยต่อตัวรถพวกนี้คือสิ่งสำคัญนะเวลาดูรถนะดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับแล้วสีบรอนซ์เงินนะฮะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายคุณผู้ชมนะครับมันจะเป็นรอยเห็นชัดได้ยากสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างคมสวยนะเนี่ยดูตามมือผมได้เลยคุณผู้ชมตามนิ้วเนี่ยเห็นไหมสันเหลี่ยมไม่มีบุบเลยนะครับตัวนี้คือสันเหลี่ยมเดิมจากโรงงานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องล้อแม็กกันต่อนะครับแม็กใช้เป็นอัลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับผมอัลลอยสีเงินนะระบบดิสเบรก ABS นะครับผมล้อคู่หน้านะคุณผู้ชม ยาง Bridgestone นะครับผมคันนี้ยางปี 2024 นะฮะดอกร่องยางหรือหนาลึกเลยนะครับผม โช้คอัพช่วงล่างเดิมนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะอาจจะมืดนิดหน่อยต้องขออภัยนะฮะพอดีฝนตกนะ ฮะบรรยากาศก็ค่อนข้างมืดแล้วนะครับผม อ่ะแล้วตัวนี้นะฮะ กระจกก็ได้เปิดปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะมาเป็นชิ้นงานโครเมียมแบบนี้ กระจกเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาคุณผู้ชมนะครับอันนี้แบตเสื่อมนะฮะรอเปลี่ยนแบตอยู่นะฮะ ผมเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ชิ้นไหนอะไหล่เสื่อมสภาพ ผมเปลี่ยนให้ดูแลให้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนี่มีการตรวจรถจากบริษัทนอก Full Inspection 270 กว่ารายการ วางใจได้เลยว่าได้รถสวยรถดีไปใช้กันแน่นอนคุณผู้ชม เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางมาเช็คระยะตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ ผิวพรรณด้านหน้าตัวรถด้านข้างตัวรถนะ สวยมากนะครับ กระจกนี่เป็นฝ้าเลยนะแอร์เย็นมาก อันนี้การันตีความเย็นเลยคุณผู้ชมนะครับแอร์เย็นมากนะขึ้นฝ้าเลยนะฮะมือเปิดได้สีโครเมียมหมดนะครับ กระจกปั๊มตาโตโยต้าหมดนะฮะ ซอกนงซอกน็อตเนี่ยสวยมากคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ซอกน็อตเสาเอไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับ ผมไม่มีขยับนะฮะแผงประตูนะครับได้สีดำแบบนี้แล้วได้เป็นผ้าสวยๆนะครับตัว E นะฮะ ใครที่จะใช้งานหนักๆหน่วงๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ฟิล์มติดให้เป็นลามิน่านะครับลูมิน่านะ นี่ ลูมิน่านะครับผมไม่มีลอกไม่มีร่อน ซีลยางนะครับ ซีลกาวเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บนะครับยังนุ่มยังนิ่มอยู่ใช้งานได้ยาวๆคุณผู้ชมนะครับสันเหลี่ยมคมตัวรถค่อนข้างสวยแผ่นสครับเพจตรงด้านพื้นนะฮะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับผมตรงนี้นะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถยนต์มือสองนะครับผม ตัวนี้นะฮะ น็อตเสาบีนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับน็อตกรประตูเนี่ยน็อตเสาบีไม่มีรอยขันเลยนะครับโครงสร้างนะครับที่เราดูเป็นหลักนะคือโครงสร้างตัวรถนะนี่ คีบสปอตเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมเลยจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะครับแล้วภายในได้เบาะดำนี่เบาะผ้าสีดำนะครับเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายนะคุณผู้ชม เรามีการถอดเบาะไปฆ่าเชื้อโรคสปาขัดสีเรียบร้อยแล้วก็เสริมตัวนุ่นแล้วเรียบร้อยด้วยสันเหลี่ยมตัวนี้นะครับแน่นๆเลยคุณผู้ชมนะครับภายในสวยๆนะฮะแล้วก็ดูด้านท้ายนะคุณผู้ชมนะ นี่พื้นที่การใช้สอยการใช้งานค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ revo ตัว 2.4e นะฮะลำโพงมีมาให้ครบๆนะครับหน้าหลังนะราวจงราวจับครบนะครับนี่สิ่งสำคัญเหมือนเดิมคุณผู้ชมทุกคลิปนะสปอร์ตเม็ดอาร์คพวกนี้ต้องกลมสวยแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ด้านในนะครับมีที่วางแขนพักศอกมาให้มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้านในนะครับ แล้วก็ไฟด้านหลังติดครบปกติสวยงามนะคุณผู้ชม นี่ มีขอแขวนเกี่ยวยึดนะฮะกระเป๋าจิงโจ้นะครับผมเบาะปรับพับได้ 60-40 รับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยนะครับภายในค่อนข้างกว้างนะครับนี่ มันอาจจะมืดหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้ฝนตกนะครับ นี่อาจจะมืดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยให้ดูสันเหลี่ยมตัวรอยต่อตัวกับท้ายกระบะเนี่ยนะครับตะเข็บพวกอะไรพวกนี้นะครับเนียนอยู่เลยคุณผู้ชมไม่มีการถอดตัดแต่งแน่นอนรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายด้วยนะฮะแม็กคอ17หน้าหลังยางเปลี่ยนให้หมดทั้งสอง ทั้ง 4 ล้อเป็นปี 2024 สติ๊กเกอร์ Prerunner มีให้ครบนะครับคุณผู้ชมนะฮะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะฮะหลอดฮาโลเจนดูแลรักษาง่ายสุดๆนะโลโก้มาครบนะคุณผู้ชมนะฮะจัดตรงจัดเต็มแน่นอนนะครับนี่โลโก้ตัว E โลโก้ Hilux Revo นะครับอยู่ครบเลยมือเปิดได้สีโครเมียม ไฟเบรกด้วย3สแตนเล่นะครับเดิมแท้แม็ก liner นะครับอันนี้มีการเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวแม็ก liner เนี่ยนะฮะ ก็ ยังใช้งานได้ดี แล้วก็รอยสันแม็กตัวอะไรพวกนี้นะครับยังคมยังแน่นอยู่เลยนะครับขอแขวนเกี่ยวยึดฝั่งละ 2 จุด มาดูกันที่สิ่งสำคัญนะครับ เวลาเราดูรถนะคุณผู้ชมนะนี่ นะครับ ตัวน็อตตัวสติกเกอร์นะฮะ ไม่มีถอดไม่มีขันนะครับฝาทงฝาท้ายนะฮะเรียบเนียนสุดๆนะคุณผู้ชม ทั้งหน้าและหลังนี่ให้ดูเลยสองข้างซ้ายขวานะครับไม่มีรอยตับรอยแต่งรอยแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นะครับสภาพสวยกริบนะฮะ แล้วผมให้ดูนะครับด้านท้ายนะกันชนก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้คุณผู้ชมบันไดเหยียบขึ้นเป็นสีดำด้านเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดนึงนะครับ นี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงช่วงล่างไม่เป็นสนิมท่อเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมคุณผู้ชม นะครับแบบนี้เลยนะ มุดกันให้ดูแบบจ่าๆนะครับละเอียดยิบนะฮะเหมือนทุกคันที่ผมเคยรีวิวอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับผม ดูคลิปนี้แล้วเหมือนว่ามาดูรถเองที่บริษัททอโต้นะฮะให้ดูแบบละเอียดเลยหรือถ้าพี่ๆยังไม่สบายใจเนี่ยนำช่างข้างนอกเนี่ยมาตรวจรถก็ได้นะฮะอันนี้ผมไม่ติดไม่ว่านะครับแต่ทางเราเนี่ยมีบริการตรวจ full inspection ให้อยู่แล้วจากบริษัทนอกนะครับไม่ผ่านดิวใดๆทั้งสิ้นนะฮะผมเป็นบริษัทกลางเลยนะครับที่จะมาตรวจรถให้คุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้เลยประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 คุณผู้ชมใครสนใจเนี่ยรีบเลยติดต่อหาผม 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็มาดูกันนะฮะ ซอกนงซอกน็อตใหม่กริบนะครับเนี่ย scuff plate ตรงพื้นนะฮะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยคุณผู้ชมนะครับน็อตนะฮะ เสาบีนะครับซ้ายและขวานะครับแนบเนียนชิดสนิทกันเลยนะฮะ รางน้ำสปอตสวยๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูออปชันกันบ้าง เรามาดูแผงประตูออปชันกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับกระจกนะฮะจะเป็นเรียกได้ว่ากระจกไฟฟ้าทั้งหมดแล้วออโต้ได้ฝั่งคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บาน central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะครับได้เป็นสีดำ piano black ด้วยนะครับนี่ดำเงานะตัวขอบเนี่ยนะครับสวยมากมือเปิดได้สีโครเมียมนะครับคุณผู้ชมนะฮะด้านในนะฮะตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะสายเดินทางอยู่แล้วนะครับเบาะผ้านะก็ นั่งสบายนุ่มนะฮะแล้วก็ปีกเบาะสันเบาะเนี่ยผมสปาขัดสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะเป็นปรับพับ manual 6ทิศทางนะฮะตัวนี้มีที่เก็บแก้วน้ำให้ด้วยมีที่วางขวดน้ำนะครับผมเปิดฝาโป้งนะครับเปิดฝาน้ำมันด้านนี้ด้านล่างเลยนะฮะ นี่แป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับผมยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะฮะตัวนี้ก็กุญแจจะได้เป็นแบบไขเสียบนะครับผมขออนุญาตเข้าในตัวรถนะ ฮะ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังมาอย่างสวยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีเรื่องของ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายสั่งการด้วยเสียงได้หมด แอร์แบ็กมีให้ 3 ใบคู่หน้านะครับเลขไมล์ 124,403 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกับคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นเข็มเรืองแสงนะคุณผู้ชม ไฟบอร์ดสถานะเกียร์ติดครบปกตินะครับคันนี้นะแล้วก็ตัวจอนะครับจอกลางก็สามารถเล่น AM FM วิทยุบลูทูธได้ปกติเลยนะครับผมก็เล่น MP3 ก็ได้ เชื่อมต่อ USB ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับจอกลางนะฮะอันนี้คือจอเดิมจาก Toyota แอร์เป็นระบบ manual นะครับผมนี่ดูฝ้ายังเย็นอยู่เลยนะคุณผู้ชมเย็นมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น outlet charge ด้านล่างนะครับผม outlet charge ก็เป็นช่องชาร์จไฟเนาะนะครับด้านล่างมีที่วางแก้วมาให้คอนโซลตรงกลางสวยๆ Eco Mode Power Mode นะครับตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะครับปุ่มนี้อันตรายมากๆนะใครที่อยากได้แรง torque แรงๆหนักๆนะครับผมปุ่มนี้ฉุดกระชากลากดึงแน่นอน หรือใครที่อยากจะสบายประหยัดน้ำมันนะครับ Eco Mode ตอบโจทย์แน่นอนแน่นอนนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบขั้นบันไดนะฮะ นี่มีเกียร์ S นะครับเกียร์ต่ำนะฮะ ไว้เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับเวลาขึ้นลงทางลาดชันนะฮะ เปลี่ยนเกียร์เองได้นะครับอยากจะใช้เกียร์ manual ได้หมดเลยนะครับตัวนี้เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะเป็นตัว entry นะตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าออปชันการใช้งานก็ ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรขาดหายไปนะฮะเป็นรถที่เครื่องทนประหยัดนะครับแล้วก็อัตราการเร่งดีนะฮะ แอร์ไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กกล่องข้างใน cool box ติดครบปกตินะครับเอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ คันนี้ด้านบนก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับนี่ มีกระจกให้นะครับไฟอ่านแผนที่ติดครบทุกดวงนะฮะเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับโฉมเดียวกับปี 2019-20 แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชมนะครับห้องเครื่องคันนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูได้เลยภายในก็จะประมาณนี้สีดำสวยๆนะครับ พาไปดูนะฮะวันนี้แบบเรียวๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะคุณผู้ชม อ่ะมานะฮะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบนะฮะ นี่ผมเปิดไฟให้ดูเลยคุณผู้ชมนะฮะรอยต่อนะครับฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยแนบเนียนสนิทเลยนะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับเดี๋ยวน็อตเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้คุณผู้ชมมันเป็นสนิมละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะฮะ ตัวนี้นะฮะกระปุกเบรก ABS นะครับของลงของเหลวเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่หมดนะย้ำนะฮะว่าถ่ายใหม่หมดแล้วก็น้ำยาคูลแลนต์นี่ผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับท่อกรองนะครับพวกนี้เราดูแลหมดนะฮะโครงสร้างนะครับของตัวรถด้านหน้านะปีกนกซ้ายขวานะครับผมนี่ปั๊ม R ปั๊ม L เดิมนะฮะไม่มีรอยตัดรอยแต่งรอยเชื่อมนะฮะพัดลมสายพานทำงานปกตินะครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะซ้ายขวา RL อยู่ครบนะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ลูกใหม่คุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะฮะ แผ่นเพจเดิมนะครับผลิตปี 2018 นะครับเดือนสิงหาคมสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบ น็อตนะครับฝาโปร่งไม่มีขันไม่มีขยับเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ ไม่มีรอยขันเลยนะครับตรงขอบมุมหัวน็อตนะฮะรถถ้ามีรอยขันรอยถอดมานะครับรถชนมาเปลี่ยนทำสีหรือว่ามีรอยขีดข่วนเนี่ยอาจจะทำสีมาอาจจะขันตัวฝาโปร่งนี้ไปแต่คันนี้นะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะครับรูระบายอากาศเม็ดอาร์คแผ่นกันความร้อนซีลยางเดิมๆนะครับคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีอยู่ครบให้เห็นนะครับตัวนี้คือฝาเดิมแท้จากโตโยต้านะ นะครับปั๊มตาโตโยต้าแบบนี้ต้องมีนะถ้าฝาเดิมแท้นะครับ สวยมากนะฮะใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมด่วนๆนะ 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับอยากจะเดินทางมาลอง test drive ทดลองขับ ได้หมดเลยนะครับรถเรามีมากกว่า200คันนะคุณผู้ชมนะครับมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยใครที่สนใจอยู่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ